ทักษิณส่งทนายฟ้องหมอวรงค์เรียก100 ล้านคดีหมิ่นถุงขนม 2,000 ล้าน ทักษิณส่งทนายฟ้องหมอวรงค์เรียก100 ล้านคดีหมิ่นปมถุงขนม 2,000 ล้านศาลนัดไต่สวน 30 กันยายน 67 วันนี้ 27 มิถุนายน 67 ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้นายวิญญัติชาติมนตรีทนายความเดินทางมายื่นฟ้องนายแพทย์วรงค์เดชนุกรมประธานพรรคไทยภักดีเป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและดูหมิ่นด้วยการโฆษณารวม2ข้อหานายวิญญัติกล่าวว่าตนเองได้รับมอบหมายจากนายทักษิณให้มายื่นฟ้องคดีหมอวรงค์เนื่องจากการรวบรวมพยานหลักฐานและวิเคราะห์จากสิ่งที่หมอวรงค์ได้มีการโพสต์ทาง Facebook และ TikTok รวมถึงการปราศัยที่เวทีชุมนุมสะพานชมัยมารุเชษฐ์มีคำพูดที่เข้าข่ายความผิดรวม5กรรมต่างวาระซึ่งเป็นความผิดที่ค่อนข้างชัดเจนสัมพันธ์เกี่ยวยวเนื่องกันมีการกล่าวพาดพิงสื่อให้ประชาชนเข้าใจว่าบุคคลที่พูดคือนายทักษิณและพาดพิงถึงบุคคลในกระบวนการยุติธรรมและมีเจตนาให้บุคคลเข้าใจว่านายทักษิณวิ่งเต้นคดีด้วยถุงขนม 2,000 ล้านบาทจึงฟ้องร้องใน2ข้อหาและเรียกค่าเสียหายกำละ 20 ล้านบาท 5 กำรวม 100 ล้านบาทศาลรับคำฟ้องหมายเลขดำที่อ 1961 2567 พร้อมนัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่ 30 กันยายน 2567 เวลา 9 นาฬิกานายวิญญัติยังกล่าวด้วยว่าแม้ข้อความที่หมอวรงค์โพสต์หรือปราศัยนั้นจะไม่มีการเอ่ยชื่อของนายทักษิณโดยตรงแต่ประชาชนทั่วไปรวมถึงสื่อมวลชนเมื่อได้ฟังและอ่านแล้วเข้าใจได้ว่าคือนายทักษิณเพราะมีการระบุวันที่ว่าวันที่ 18 มิถุนายน 2567 ซึ่งเป็นวันที่นายทักษิณจะต้องเดินทางมาศาลและติดแฮชแท็กเอ่ยชื่อทักษิณเพื่อเป็นการเน้นย้ำและดึงดูดให้คนสืบค้นได้ง่ายทนายวิญญัติยังบอกได้ว่าการฟ้องครั้งนี้ไม่ใช่การฟ้องปิดปากแต่เป็นการแสวงหาความจริงและหาความยุติธรรมให้กับนายทักษิณส่วนกรณีที่หมอวรงค์บอกว่าไม่กลัวอยากให้นำเอาพยานหลักฐานที่มีมาสู้ในชั้นศาลและหากมีแหล่งข่าวคนใดก็สามารถนำมาเป็นพยานได้ นิพิฏฐ์ท้าชนทักษิณปมสั่งแจ้งความเอาผิดโอมปพสหมิ่นประมาทนิพิฏฐ์อินทรสมบัติท้าชนทักษิณปมสั่งการให้ทนายแจ้งความเอาผิดโอมปพสข้อหาหมิ่นประมาทวันที่ 24 มิถุนายน 2567 ที่สำนักงานอัยการสูงสุดกรุงเทพใต้นายทรงชัย เนียมหอมหรือโอมปพส พร้อมด้วยทนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติได้เดินทางมายังสำนักงานอัยการสูงสุดกรุงเทพใต้เพื่อมารับฟังคำสั่งอัยการทนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติกล่าวว่าวันนี้ตนได้พานายทรงชัยเนียมหอมหรือโอมปพส เพื่อมารับฟังคำสั่งว่าได้ฟ้องร้องเกี่ยวกับที่นายทักษิณชินวัตรไปแจ้งความร้องทุกข์เกี่ยวกับหมิ่นประมาทไว้แต่พอมาถึงสอบถามเจ้าหน้าที่ทำให้ทราบว่าทางอัยการยังพิจารณาคำฟ้องไม่เสร็จจึงเลื่อนมาฟังคำสั่งอีกครั้งในวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 จึงทำให้ไม่ต้องไปศาลในวันนี้ ในส่วนแนวทางในการต่อสู้คดีทางฝ่ายเราขอบอกว่ามีแต่ไม่ขอเปิดเผยเพื่อให้อีกฝ่ายได้โต้แย้งได้และยืนยันว่าต่อสู้ได้แน่นอนโดยก่อนหน้านี้นายทรงชัยเนียมหอมหรือโอปพส.ได้ลงภาพของนายทักษิณที่ทวิตเตอร์เป็นภาพของนายทักษิณที่ดูไบโดยเปรียบเทียบกับนายทักษิณที่ชั้น 14 โดยได้โพสต์ทำนองว่าคุณทักษิณนั้นสบายดีไม่ได้เจ็บป่วยแต่อย่างใดโดยทางนายทักษิณได้มีการกล่าวอ้างว่าภาพที่นายทรงชัยเนียมหอมหรือโอมปพส.โพสต์นั้นเป็นภาพเก่าโดยภาพที่นำมาโพสต์นั้นทำให้นายทักษิณเสียหายโดยนายทักษิณยืนยันว่าตนเองนั้นป่วยจริงและไม่ได้ออกนอกโรงพยาบาลโดยส่วนตัวไม่ได้หนักใจในคดีแต่อย่างใดโดยสรุปแล้ววันนี้มีการเลื่อนฟังคำสั่งแต่ถ้ามีการฟ้องร้องกันในวันนี้ตนเองก็พร้อมที่จะประกันตัวนายทรงชัยเนียมหอมหรือโอมปพส.เพื่อมาต่อสู้คดีด้านนายทรงชัยเนียมหอมหรือโอมปพส.กล่าวว่าตนเองก็อยากให้ฟ้องและไปศาลในวันนี้เพราะจะได้ชัดเจนกันไปเลยเกี่ยวกับคดีที่ถูกกล่าวหาตัวเราเองก็เป็นประชาชนคนหนึ่งจึงอยากให้อีกฝ่ายชี้แจงในเรื่องประเด็นนี้ด้วยโดยส่วนตัวก็ไม่สามารถเปิดเผยอะไรได้มากตนเองก็ขอขอบคุณทางทนายที่มาช่วยในคดีครั้งนี้